ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Hollystikman นะครับผมซึ่งวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน map Roblox FORSAKEN นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำประวัติทางด้านของ skin MAFIOSO ของครูคิดนั่นเองนะครับผมก็ขอโทษที่ไม่ทำคลิปนานนะครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างจะคิดคอนเทนต์ไม่ออกสักเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าคนดูอาจจะเบื่อแต่ก็ทำคลิปดูอีกทีแล้ว ยอดดูมันก็เยอะอยู่แล้วผมก็มีความสุขในการทำฉะนั้นผมก็จะกลับมาทำอีกรอบนึงนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยครับผมไป let's go ข้อมูลในคลิปนี้ครับเป็นเพียงประวัติใน FORSAKEN เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับเกมต้นฉบับนะครับ โอเคนะครับผมก่อนอื่นผมจะมาพูดถึงประวัติของแต่ละคนในแก๊งของ MAFIOSO ก่อนนะครับ เริ่มที่คนแรก MAFIOSO นะครับ ส่วนใหญ่จะรับงานมาจาก The Spectre ซึ่งยังไม่มีใครทราบชื่อจริงที่แน่ชัดของเขานะครับผม แต่รู้แค่ว่าฉายาของเขาคือ Godfather และแถมเขายังเปิดธุรกิจเงินกู้ด้วยนะครับผม อย่างตึงอะและสมาชิกอีก 4 คนนะครับ คนที่ 1 เชดี้ เชดี้จะมีอาวุธประจำตัวเป็นไม้กระบองของตำรวจนะครับ แถมเขายังเป็นคนที่มีอายุเยอะรองลงมาจาก MAFIOSO อีกด้วยนะครับ และเขาก็มีนิสัยที่สุขุมและเยือกเย็น และไม่ลังเลที่จะใช้กำลังใส่คนที่มาทำร้ายเพื่อนของเขา แต่ในทางกลับกันเขาก็เป็นคนสนุกคุยตลก และแถมเขายังชอบเล่นมุกกับแฟนซี่อีกด้วยนะครับ และทางวิกินะครับได้บอกว่าถ้าเขาได้เงินมาจากการทำงานเนี่ย เขาจะนำเงินไปเลี้ยงพิซซ่าให้แก๊งของเขานั่นเองครับ สมาชิกคนที่ 2 นะครับ อย่างแฟนซี่ แฟนซี่จะมีอาวุธประจำตัวเป็นดาบนะครับผม แฟนซี่จะเป็นคนที่สบายสบายชิวๆนะครับ แต่ถ้ามีคนมาทำร้ายพวกพ้องของเขาเมื่อไหร่ เขาก็ไม่ลังเลจะจัดการกับคนที่มาทำร้ายพวกพ้องของเขาในทันที และเขายังเป็นคนที่เปลี่ยนบรรยากาศของงานให้ไม่ตึงเครียดเกินไป และแถมเขายังชอบเล่นมุกกับเชดี้จนได้ฉายาว่าเชลลี่ ซึ่งมีการออกเสียงคล้ายกับคำว่าเชดี้หรือชื่อของเพื่อนของเขานั่นเองครับ และเขายังเป็นคนที่ชอบแต่งตัวฉูดฉาดและสามารถเห็นได้ว่าเสื้อผ้าของเขาจะมีสีที่ฉูดฉาดกว่าคนอื่น ซึ่งถ้าเขาได้เงินมาเขาจะนำเงินนั้นไปซื้อชุดที่ฉูดฉาดกว่าเดิมนั่นเองครับ สมาชิกคนที่ 3 ครับ เกเบิลเขามีอายุ 24 ปี อาวุธประจำตัวของเขานั่นก็คือ crowbar เขาจะเป็นคนที่เฉยชา และแทบจะไม่คุยกับใครเลยในทีมยกเว้น MAFIOSO แต่เขาจะเป็นคนที่ห่วงใยเพื่อนร่วมทีมมากๆ เรียกได้ว่าขออะไรก็ทำให้อย่างนั้นเลยก็ว่าได้ครับ และแถมเขายังมีนิสัยที่ชอบ crowbar มากๆนะครับผม เรียกได้ว่าได้เงินมาจากไปซื้อ crowbar อย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปครับ พอเขาได้เงินมาเขาก็จะนำไปซื้อ crowbar อันใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองครับ สมาชิกคนต่อไปครับ อย่างกัปตัน กัปตันเนี่ยจะเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะครับ เขามีอาวุธประจำตัวเป็นไม้ติดตะปูอันบักเอก และด้วยความที่เขาเป็นคนที่เด็กที่สุดในกลุ่มทำให้เขามีความกระตือรือร้นและ active สูงที่สุด แต่ด้วยความที่เขาอายุน้อยทำให้ประสบการณ์นั้นน้อยมาก และทุกคนในกลุ่มค่อนข้างที่จะเอ็นดูกัปตัน และทางด้านของ MAFIOSO เอ็นดูกัปตันเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งเลยนั่นเองครับ และกัปตันเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของตนเองนะครับ ไม่ใช่เหมือนแก๊งของเขาที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ MAFIOSO เป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายให้นั่นเองครับ และถ้าเขาได้ตังค์มาจากการทำงานเนี่ย เขาจะนำเงินส่วนนั้นไปทำการจ่ายค่าใช้จ่ายของอพาร์ตเมนต์เขาเพียงเท่านั้นนั่นเองครับ และมาถึงสมาชิกคนสุดท้ายของกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ MAFIOSO หรือ Godfather อาวุธประจำตัวของเขาคือหมัดและดาบ เขาเป็นบอสของทุกคนในกลุ่มนี้ และแถมเขายังเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดในกลุ่มแห่งนี้นั่นเองครับ ทางด้านนิสัยของตัว MAFIOSO เขาจะเป็นคนเงียบๆ อารมณ์ร้อน แต่เขาก็รักทีมของเขามากๆ และเขาไม่ลังเลที่จะฆ่าคนที่มาทำร้ายทีมของเขาก่อนนั่นเองครับ และเขายังมีความเป็นสุภาพบุรุษในตัวสูงมาก สังเกตได้จากการที่เขาจะไม่ทำร้ายเด็กและผู้หญิงเลย ยกเว้นแต่ไอ้พวกนั้นมันจะมาทำร้ายทีมของเขาก่อนนั่นเองนะครับ และถ้าเขาได้ตังค์มาจากการทำงาน เขาจะจ่ายเงินให้กับทั้งทีมของเขานั่นเองครับ โอเคครับ และนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดของตัวละครทุกตัวในทีมของ MAFIOSO ตอนนี้เราไปดูเนื้อเรื่องกันเลยครับ MAFIOSO นะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนที่แทบจะไม่เคยทำงานพลาดเลย เขาเป็นคนที่เด็ดขาดฆ่าได้ก็ฆ่าเลยนะครับ และเขาได้รับเชดี้และแฟนซี่เข้าทำงาน ก่อนที่ในอนาคตเขาจะได้รับเกเบลเข้ามาทำงานด้วยนั่นเองครับ จงมีอยู่วันหนึ่งนะครับผม MAFIOSO ได้มอบหมายหน้าที่ให้เชดดี้และแฟนซี่ ไปเก็บหนี้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ แต่ครอบครัวที่ทั้งคู่ไปทวงหนี้นั้น มีสถานะยากจนมากทำให้ลูกของครอบครัวนั้นได้เสนอว่า เขาจะไปทำงานกับสองคนนั้นด้วยนั่นเองครับ บทพูดแฟนซี่เชดี้และกัปตัน นายจะมาทำงานกับพวกเราทั้งคู่นั้นเหรอ ใช่ครับ แล้วนายอายุเท่าไหร่เหรอ ผมอายุ 19 ครับ นี่มันไม่ใช่เรื่องของเด็กหรอกนะ ฉะนั้นผมขอร้องเลยครับ ครอบครัวผมไม่มีเงินจริงๆ ไอเด็กนี่ก็บอกแล้วว่า เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนเชดี้ เดี๋ยวฉันจะไปถามบอสให้แล้วกันนะ นี่มันอะไรกันเนี่ยฉันให้พวกนายไปเก็บหนี้และไอ้เด็กนี่มันคืออะไรกัน ใจเย็นก่อนสิบอส แนะนำตัวสิ ผมชื่อกัปตันครับ อายุ 19 ผมจะมาทำงานเพื่อชดใช้หนี้ให้ครอบครัวครับ 19 เองเหรอ ฉันไม่รับเข้าทำงานหรอกนะ งานนี้มันไม่เหมาะกับเด็ก ขอร้องเลยครับ ครอบครัวไม่มีเงินจริงๆ ไอเด็กนี่ไม่ได้ยินที่บอสพูดหรือไง เดี๋ยว ฉันว่าเจ้าเด็กนี่มีความพิเศษในการเจรจานะ ใครๆก็ทำได้หมดแหละ โอเคก็ได้ ฉันจะรับนายเข้าทำงาน เพราะในทีมฉันตอนนี้แทบจะไม่มีใครที่สามารถเจรจาได้ดีๆเลย เดี๋ยวสิบอส แฟนซี่ก็เจรจาได้ไม่ใช่เหรอ โอเค ฉันจะรับนายเข้าทำงานฮะ ขอบคุณคุณมากจริงๆครับ คุณมีพระคุณกับผมจริงๆ เอาล่ะเกเบิลพากัปตันไปแต่งตัวเลย บอสครับ ผมขอถามอะไรหน่อย มีอะไรเหรอ ทำไมถึงรับเจ้าเด็กนั้นเข้าทำงานเหรอครับ อ๋อ ฉันสงสารนะ เล็กอย่างเขาเหมือนตัวฉันในอดีตเลย อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ตอนแรกกัปตันรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย เพราะเกเบิลไม่พูดอะไรเลย เกเบิลที่เห็นว่ากัปตันรู้สึกอึดอัดก็เลยชวนคุย นายเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม ใช่ครับ อย่างนี้เองสินะ ที่ทุกคนเป็นมิตรไม่ต้องห่วงหรอกหรอกครับ แต่ผมรู้สึกว่าพี่แว่นคนนั้นอาจจะไม่ชอบผมสักเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ไอเชดี้นั่นเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ไอ้นั่นมันก็ทำงี้กับเด็กใหม่ทุกคนแหละ ความจริงไอ้นั่นเป็นคนที่นิสัยดีมาก อยู่ไปเดี๋ยวมันก็ชินเอง นายชื่อกัปตันใช่ไหม อ๋อ ใช่ครับ เอาหมวกกัปตันนี่ไปใส่สิ ฉันซื้อมาให้นายโดยเฉพาะเลยนะ อ๋อ ขอบคุณมากครับ นี่นาย ครับครับ มีหูใช่ไหม เอานี่ไปใส่สิ มันจะทำให้นายรับคำสั่งจากบอสได้ง่ายขึ้น อ๋อ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่ฉันพูดไปตอนนั้นด้วยนะ ฉันรู้เท่าไม่ถึงการนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องนั้นผมไม่ถือสาอะไรอยู่แล้ว และ MAFIOSO ก็ได้ให้เพื่อนๆในกลุ่มพากัปตันไปฝึกงานเพื่อเพิ่มประสบการณ์และความสัมพันธ์ในกลุ่มด้วย และพอเวลาผ่านไป MAFIOSO ก็ได้มอบหมายงานให้กัปตันเป็นงานแรก เป็นงานที่ไปเจรจากับแชนที่ส่งกัปตันไปเพราะว่างานนี้ไม่มีความรุนแรงใดๆ แค่เจรจาก็เลยส่งกัปตันไป แล้วพอกัปตันไปถึงเขาก็ได้เปิดเข้าไปในคาสิโนของแชน ไม่ทราบว่าคุณแชนอยู่ไหมครับ สวัสดี ฉันแชนเอง นายถูกเจ้า MAFIOSO ส่งมาใช่ไหม อ๋อ ใช่ครับ คุณ MAFIOSO ส่งผมมาเจรจากับคุณแชนนะครับ อ๋อ นั้นตามมานี่สิ แชนได้พากัปตันไปที่หลังร้านคาสิโน ทำไมเราต้องมาคุยกันที่หลังร้านด้วยเหรอครับ ข้างในมันเสียงดังนะ อ๋อ ครับ แล้วก็จะได้จัดการแกง่ายๆด้วยไงล่ะ คุณหมายถึงอะไรนะ กัปตันได้โดนลอบทำร้ายโดยการโดนของแข็งฟาดไปที่หัวอย่างแรง ด้วยความที่กัปตันต้องการจะมาเจรจาเฉยๆทำให้เขาไม่สามารถสวนได้ ตอนแรกนึกว่าเจ้านั่นจะมาเองซะอีก แต่กลับส่งเด็กใหม่มา ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วย ผมไปทำอะไรให้คุณกัน นายไม่ได้ทำหรอก แต่เจ้านายของนายต่างหาก ฉะนั้นแกก็รับกรรมแทนเจ้านายของแกไปแล้วกันนะ กัปตันโดนลุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส แต่เขาก็ยังสามารถคลานรอดออกมาได้ด้วยสภาพที่สะบักสะบอม แต่แชนก็ยังตามมาไม่เลิก ยังจะอุตส่าห์รอดมาได้อีก หนังเหนียวจะจัดเลยนะแก ขอร้องล่ะ ปล่อยผมไปเถอะ ก็ได้ หนีไปซะ ขอบคุณครับ กัปตันได้เดินออกมาแต่อยู่ดีๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น แชนได้ใช้ปืนของเขายิงไปที่หน้าอกของกัปตัน ฉันล้อเล่น ใครมันจะปล่อยให้แกรอดกัน ทำไมคุณถึง แชนได้เดินออกไปโดยที่ไม่ฟังอะไรของกัปตันเลย แต่เชดดี้ที่ตามมาเพราะเป็นห่วง ก็ได้มาเจอกัปตันในสภาพที่สะบักสะบอม กัปตันทำใจดีๆไว้นะ เดี๋ยวฉันจะเรียกรถพยาบาลมาให้ ทุกคนในแก๊งของ MAFIOSO ได้ไปพบกัปตันที่โรงพยาบาล แล้วหมอก็ได้มาบอกว่ากัปตันได้อยู่ในสภาพปลอดภัยแล้วไม่ต้องกังวล แล้วพอเวลาผ่านไปหลายวันกัปตันก็ได้ฟื้นขึ้นมา MAFIOSO ก็เลยได้บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปทำงานล่วงเวลา งานนี้ไม่มีค่าจ้าง ถ้านายอยากตามมาก็ได้ เชดดี้กับแฟนซี่ก็ได้มองหน้ากันอย่างรู้ใจ แล้วบอกว่าพวกเราไม่ต้องการเงินจากงานนี้เลย แล้วทั้งหมดก็ได้เตรียมแผนการอะไรบางอย่าง โดยพอมาถึงเช้าอีกวันหนึ่ง ทั้งหมดได้รอให้แชนเดินออกมาจากคาสิโนก่อน และทั้งหมดก็ได้บุกเข้าไปพุ่งเข้าไปหาแชนในทันที แชนที่ได้เห็น MAFIOSO ก็เลยรีบวิ่งหนีในทันที ทั้งคู่ได้วิ่งไล่ล่ากันจนเข้าไปในเมืองที่มีผู้คนชุกชุม โดย MAFIOSO จะเล็งแชนเป็นหลัก และทั้งคู่ก็ได้ทำการประกบข้างเอาไว้เพื่อไม่ให้แชนหลุดหนีไปไหน และ MAFIOSO ก็ได้พูดว่า แกต้องชดใช้กับสิ่งที่แกทำลงไป ทำให้ชาวบ้านตื่นตัวและหวาดกลัว แกทำร้ายคนที่ไม่รู้เรื่องอย่างกัปตัน แกต้องชดใช้ แล้วพวกเขาทั้งหมดก็ได้ต้อนกันจนไปถึงในซอกตึก และทั้งคู่ก็ได้ทำการประกบแชนจนแชนนั้นติดอยู่ในซอกตึกนั้นจนออกมาไม่ได้ แกนี่มันชั่วจริง แกเกือบทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องต้องตาย แกอย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องหน่อยเลย แกก็ทำกับเพื่อนฉันไว้เหมือนกัน ก็เจ้านั่นมาทรยศฉันก่อนเอง แต่กับกัปตันที่เขายังไม่ได้ทำอะไรให้แก แกก็ฆ่าเขา และทันใดนั้น MAFIOSO ก็ได้พุ่งเข้าไปบีบคอแชทในทันที MAFIOSO บีบคอแชทแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแชทแทบจะหายใจไม่ออกและขาดอากาศหายใจตาย แต่ทันใดนั้นไอทรัปเป็ตก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและใช้มีดแทงไปที่สะโพกของ MAFIOSO และแชนก็ได้ใช้จังหวะนั้นในการเตะซ้ำไปที่แผลของ MAFIOSO จนหลุดออกมาได้ และแชนก็ได้ถือปืนและเล็งปืนไปที่หมวกของ MAFIOSO และได้พูดว่า แกมีอะไรจะพูดก่อนตายไหม แต่ MAFIOSO ก็ได้กลับพูดกลับไปว่า พระเจ้าจะเข้าข้างคนที่ถูกเสมอแหละ ซึ่งอยู่ดีๆตอนที่แชนยิงปืนของแชนมันก็ได้ระเบิดออกมาอัดหน้าแชน เพราะว่าแชนนั้นใส่ดินปืนเยอะเกินไป แล้ว MAFIOSO ก็ได้บอกว่าฮะเป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้ว แต่ทั้งหมดก็ได้กลับมาหากัปตันที่นอนอยู่ที่เตียงของโรงพยาบาล MAFIOSO ก็เลยพูดว่า เอาล่ะ ฉันขอปลดนายออกจากงานนี้ ทำไมล่ะครับ งานนี้มันอันตรายเกินไปสำหรับนาย นายไม่เห็นหรือไง ตอนนั้นนายเกือบจะตายไปแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมรู้ว่าถ้าผมทำงานแบบนี้มันจะต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว แต่ผมก็เลือกจะมาทำงานที่นี่ แปลว่าผมก็ต้องรับสภาพให้ได้ อ๋อ งั้นเหรอ งั้นนายก็เปรียบเสมือนเป็นลูกคนหนึ่งของฉันเลยสิ แล้วทั้งหมดก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบไปแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ผมทำนานมากแล้วก็เหนื่อยมากนะครับ ผมหวังว่าคนดูคลิปนี้จะเยอะแล้วก็จะภูมิใจในคลิปนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายอ้อผมเกือบลืม คลิปนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากช่อง One Oddly No นะครับ เพราะว่าพี่เขาเป็นช่องที่ทำประวัติเกี่ยวกับ FORSAKEN ที่ผมชอบดูมากที่สุดเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย